สบายดีบิวดี้สบายดีูกสบายดีพาดลยแม่ว่าอยู่จะไปใช้กองยงงเทดไปวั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 ดน้อวงนี่่ทจ้า

mẹ nội bà ngày ừ. mẹ ừ. đâu cả phìu khuyên đây mẹ khay con chuột chuột khuyên con ôm tao nè con cái tươi <laughs> phúc <on> đi <laughs> thế này bắt nó ta nó <laughs> <laughs> này nó <laughs> cả <laughs>

tinh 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 Mưa tôi chà, nè. Mưa bừng chào nè nè có nhuận lẹo chào tất cả đình tinh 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 cái tinh tinh eo, ơ tinh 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 hết cả hết căn ม mm ่คนเ็านย่งิงบดี่ย่งพิาโดยล้วล่พี่ว่าเก้าโมงสิบโมงยจ๊ะเก้าโมงสิบโมงคนละตายก็ยานะนสิขอบเอาพิงนี่แม่ชอบเปิดเผยกายเผย ยอะว่ะออย่ะโอย่ะอยากังเจอคือตือนวากินข้าวว่าถวยนึงอีกแกนี่อือนี่เด้เอ้ยนี่เ้ยอือนขาวไปในหมอกคู่ตั้เอาอยู่กินไหมแม่องกินจะบู่าถวยอือถวยวพาะจ้งใบล่างว่าถวยกินว่าถวยได้หอเ่อืไหนอือเคยหน่อ 嗯。<c oughs> <c oughs> ไิดไปจักมาใหม่กลคืคือฮาตกี sì> ้นะวิวาย่อยเิไมาคเอาตาพุปนังบ้านนี้จะบขยบ้านอื่นอามาหน่อยแม่เขาว่าแม่เขาตีตายเอามาให้น้อยวิวเมเคียนตัวเลยจัจ่อยใหน่อยจั๊ายจตายชิยังได้ขอมือเดียว

Ôm nó tảo nhỏ thì kín im luôn ai mua đây luôn thả luôn để mình đi lên đi nào Chào, bà lùng mà xì pì để khi anh kín tảo bà luôn mà Chào vợ ai phù bảo vợ bà lùng ngồi xì đấy mình bảo Chào vợ ai vợ phù bảo hả ai cứ ốm cả ai phù bảo tinh tin cũng phù tin bưng như thế này là mày vai thai này mình bảo tinh tin nó bưng vô cái bao bia nó có bưng vô ฮอด้วยฮอด้วยฮอด้วฮอด้วม่จื้อไงนลูกหอดแม่ือหอดพี่หนี่อนี่นแม้นางตดปวดปดนึกอะไรด้วดีดวออเดิมาโอ้คนเต้แกเต้

อาลงบาทนี่ขี่ได้ช่วยนางเฮ้ยจำาอหมูลงมาลงมามมูงนีคนเต็มอยู่คนเต็มปึ่งอยู่เห็นไหมหมัดผมเลยอาหมูเด้กเพื่อนลงมาลงมาไว้าอ้อประตูหานอยลงมาเฮ้ยไม่ไม่เป็นถูงน่งใส่ phần phân xịt lạ là phần xịt bùn nhầy nè Thì bún bằng phay nè, đúng không? Điều này hồi trẻ những đài chỗ này cho nên cho lông bị bưng Phay nè Đi đâu mà Ờ, đi đâu bói Mặt phồng con đâu, mặt phồng con Phay, Đi mà họ lại bạn đi Hãy ยังก็มีเมนหนึ่งเมื่อวานนี่คนด้วยบ่อกยังด้วยที่ย่างนี่แหละว่ามีบ้านหลายหลังประมาณนี้แหละแม่นบ่กขอกระลืมได้เห็นมันผ่านหรอกเนาะก็ไม่เลิบเลยค่ะบานเก่าอันนี้ก็เป็นท่านข้าพี่น้องเลยกับบริ้วยด้วยบริยังเนาะกับแม่คุณนหนงคุณนหนาอย่างเนาะคนธรรมดาเท่านี้แหละคนธรรมดาหาทำมาหากินคือกันนี่แหละพี่น้องเลย บ่เตียมบ่หาก็ครอบครัวก็คือสิบ่มีอยู่มีกินเนาะเฮาก็ปลูกมมแตงสวัสดีลูกสวัสดีป้ากสวัสดีโดยลูกสวัสดีโดยงามแ้นี่งพิงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงมาลฮะวนมาลเห็นผู้นั่งมผู้ป้า่่่เย็นเนาะเย็นลูกลูกป เย้นมซาดึงในกระโปรงหมันหอนะในรองพีนจะไห้กันี่เกี่ขึ้นไปอยู่ค่ะเอาบ้นลูกชิน้้นิหอดึงลง้าเลยไ้เลยไปไปไปดึงได้เลยลูกไปนี้ขันหัวขีหัวออกเลยค่ะไาหัวแล้วหมนี้เด้อบ้างไหปิดแล้วสาเงินยูรงเลยไปลูกไปละขึ้นไปใส่บาปไปยังเปิดไป

หัวพิงหัวเลยเนาะคักแค่นี่เด้นะน้ำนะเรียนชองขาดอนนีมาางางนี่เกมแตกเลยโอย ทางแม่อือนิวสบายดีเด้อแม่ว่านอยู่แล้วไมมตู้่ตู้อยู่เล่ะแมนแมนอยู่ในแหะบอตอนเศร้าบุญอะไร Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ những 在快乐。 ไม่พอจะเป็นรที่วิวอได้ลโอเคปานนี้ก็แล้บางทีรบลอยได้ไปหยามน้าไปดไปไปม่อ้วนไปเอาขติดปเอาขติดไปเอาขติดไปูขติดตหมปไปจก่อน้าไปติดเด้อไปมาติดไปไม่ฉบไปไอมือยมือไม่อ้วนติดน่ะป

Công câu ngon đây Cha thú phải <laughs> hô <laughs> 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 Phải sẽ mưa mẹ thật lần đi Cháu có thử đâu bò <laughs> <laughs> <laughs>

ओहो हाथी थे भूख ໃສ່ມືອັນໃສ່ວ່າມັນວາງລຸມນີ້ເອີທູຈານຸມືນີ້ກົ້ມກະເຮົາຕິດມາເລີຍທູທູເຫັນเต็ม້ເຫັນກມືກມືຈັງເມືລະແວນີ້ັມືກມືຈັປນີົາຍທຊິິກມກິຂາມອນ bây giờ mới nón mà ố, mưa nón mưa nóng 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 nó เออผมฟูฟ <S preach ers> uh, so ูเป็นเจ้าละเอาไม่ใกลก่อนเป็นไกลนี่เอาเมื่อกันไปไปเมื่อกันไปเนี่ยม่ชื่อนี่คเดียวเดนียวเดียวนตพืผประชำพบบข้าสันาเอารองาาร็ไงดูผู้ร่านะใหาัน น้อเอ๊เอาเดียังก็เอาไทบกีนหนานาะเอาเอาต้นาม้รังเียนบนหานี่แหละี่ดอกเอ้าเอาสัรบัญจาาาตู้เี้ยโราล่งไหลไา้าวปวาสวสาขอาบิ๊ว